สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะมาอวดพวกโบราณสถานหรือสิ่งก่อสร้างพวกพระพุทธรูปหรืองานประติมากรรมบ้านเขาก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ได้ไปขุดของเขาคือเราไม่ได้ไปถ่ายแล้วเอามาลงเขาเนี่ยถ่ายกันมาเอง <laughs> ดังนั้นก็ถือว่าในแง่ของพุทธศาสนิกชน หรือเรื่องของความศรัทธาอะไรก็อย่าไปดูที่ภายนอกแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะดูเรื่องของช่างความก็เรียกว่าความเก่งของช่างนะครับ หรือฝีมือหรือความชำนาญอะไรต่างๆ ก็อีกมุมมองหนึ่งละกัน เพราะว่างานพวกนี้นะครับอย่างวัดบ้านเราเนี่ยจะอยากจะให้พวกญาติโยมมาเข้าวัดเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็ต้องแข่งกันเรื่องความสวยงาม มันก็มีเรื่องของวัตถุนิยมแหละก็ พยายามประดับประดาหรือพยายามทำวัดให้ดูสวยมีของเรียกว่าพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หรือมีงานอะไรที่มันดูวิจิตรนะครับ มันก็ต้องมีช่างฝีมือด้วย แต่บางคนถ้าไม่ซีเรียสเรื่องนั้นไปวัดป่าหรือว่าอะไรก็ได้ คือก็ต้องบอกนะว่ามันเกี่ยวเรื่องของความศรัทธาก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องความสวยงามของวัดที่ดึงดูดคนให้เข้าไปเข้าวัดด้วยส่วนหนึ่ง นี่ก็มาจากเพจ Facebook มีจาก Facebook ของชาวกัมพูชาเองนะเขาก็โชว์งานช่างของเขางานฝีมือพวกศิลปะพวกสถาปัตยกรรม หรือโบราณสถานหรือประติมากรรมอะไรต่างๆ ก็ ถือว่า ถ้าเกิดความเลื่อมใสก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องอะไร แต่ว่าเขามาโพสต์กันเอง เราก็ให้ดูหน่อยว่าฝีมือของช่างบ้านเขาเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จักว่าจะเรียกว่าอะไรดี นี่ก็รูปต่อไปครับ รูปต่อไปก็นี่ครับผม เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเช่นกัน ก็เป็นฝีมือของช่างบ้านเขาครับ ของเราก็จะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะดูสีสันสดใสนิดนึงครับ <laughs> เหมือนจะคล้ายสฟิงค์นะครับผม ตามนี้เลยครับ อันนี้ไม่ทราบว่าตัวอะไร จะเป็นเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อันนี้ก็ ไม่มีความเห็นครับ ก็เป็นรูปเคารพนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแรงศรัทธา อาจจะต้องแยกกันนิดนึง แต่เรื่องของเรื่องอย่างที่ผมบอกแล้วว่าบางทีวัดสวยๆ หรือวัดที่มีอะไรที่มันดึงดูดใจเนี่ยเขาก็เข้ากันเยอะกว่า คือว่าการตามตรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าอาวาสหรือ มีวัดหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะให้คนมาเข้ามามีญาติโยมเยอะก็ต้องพยายามสร้างแรงดึงดูดใจ อย่างเช่น งานปั้นงานประติมากรรมหรือพระพุทธรูปที่สวยงามอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรื่องของศรัทธาก็เรื่องส่วนหนึ่งใครมีศรัทธาแรงกล้ามากๆ ไม่ได้สนวัดในเมืองหรือวัดป่าเขาอาจจะไม่สนเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่ก็คือมันก็ต่างคนต่างจิตต่างใจนะครับ บางคนเขาก็สนบางคนเขาก็ไม่สนก็ว่ากันไป ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ